ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาด มาอีกตัวหนึ่งนะครับ SANSUI T แปดสิบ Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเป็นจูนเนอร์รับคลื่นบ้านเรานะครับตัวนี้ แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับตัวนี้นะครับ รับคลื่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ทั้งหมดนะครับรับดีรับไวรับชัดซิกแนลแรงนะครับแล้วก็สเตอริโอขึ้นปกติทุกอย่างคลื่นความถี่แน่นมากนะครับตัวนี้รับได้ตลอดย่านความถี่เลยนะครับแน่นแน่นนะครับต้องค่อยๆหมุนเลยนะครับนะฮะค่อยๆหมุนเลยนะครับเพราะว่าคลื่นแต่ละคลื่นของเขานี่รับได้ดีมากแล้วก็แน่นมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในนะครับค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแน่นนะครับแล้วก็สวยสะอาดตานะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด regulate นะครับชุด regulate ชุดนี้เป็นชุด เอฟ เอ็ม Multiplex นะฮะ เอฟ เอ็ม Detector นะครับ เอฟ เอ็ม Multiplex อยู่ข้างในนี้นะครับ ไอ ซี เอฟ เอ็ม Multiplex นะครับแล้วก็ตัวชุดนี้นะครับก็จะมีเป็นชุด เอ เอ็ม นะฮะควบคุมนะครับเป็นมี ไอ ซี อีกตัวหนึ่งควบคุมนะครับเป็นชุด เอ เอ็ม Front End ก็จะอยู่ชุดนี้นะฮะชุดหวีรับนะครับจะมีหวีรับแล้วก็จะมีแท้งคอยนะครับรับคลื่น เอ เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ภายในนะครับก็สวยงามนะครับสวยงามนะครับชุดนี้เป็นชุดกรองความถี่นะครับสามารถเป็นตัวกรองความถี่นะครับตัดเสียงซ่านะครับเล็กน้อยได้นะครับให้เสียงชัดขึ้นด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับสวยงามนะครับอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับช่องต่อเสาอากาศอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับใช้ไฟบ้านเรานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับใครอยากได้จูนเนอร์วินเทจนะครับรับดีๆนะครับสวยๆนะครับก็จัดได้นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องเลยโดยทดสอบให้ฟังนะครับครับเดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผมตัด muting ไว้อยู่นะครับ
ต้องไปวุ่นวายบนชั้นลงชั้นศาลในอนาคตเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องก
อันนี้แปดสิบเจ็ดจุดห้านะครับรัฐสภานะครับ ขึ้นแน่นมากนะครับปรับนี่แน่นเปี้ยเลยครับแน่นเปี้ยเลยนะครับสเตอริโอขึ้นปกตินะครับ
แรงก็งามแต่ว่าผู้นี้ก็ว่าแม่ของ
ร้องจากดวงตาคม
อ่าแล้วมีแผนต่อไปหรือยังทางค่ายมีไหมอุบไว้ก่อนหรือยังไง
มีค่ะมีแต่ว่า
ต้องค่อยๆปรับเลยนะครับ
เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยว
ใจเย็นๆนะครับรุ่นนี้เพราะว่าคลื่นแน่นมากนะครับ
ดีอันใดมันดีก็ หามากินหามาดูแลเจ้าของ
รับแน่นมากครับ
ผู้ชายเด้อเด้อ
เซียนะครับกับด้อมแหลมสยาของเขานะครับที่มาฝากเพลงนี้กับพวกเราวันนี้ขอบคุณ
กันขอบคุณสุขุสุคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังเป็นกำลังใจอยู่
เห็นไหม สัญญาณน้อยๆสเตอร์ก็ยังขึ้นนะครับ ตัวนี้ช่วยตัดเสียงซ่าได้นะครับนะฮะนะกดเข้าไปก็จะชัดขึ้นนะฮะกดออกก็จะมีซ่ากวนหน่อยนะครับเป็นตัวช่วยนะครับขจัดเสียงรบกวนออกไปนะครับ ขึ้นแน่นมากเลยครับ
ก็กินได้ทานได้เด้อนี่แหละคือ ส่วนประโยชน์ของอาหาร
ถ้าแม่นว่าเราติธรรมดาก็บ่เป็นหยังดอกพอรับได้
ปลอบยามใจ ลูกผู้ชายด้วยกัน
ถ้าขอนแก่นได้ลำดับที่หนึ่งวันนี้คุณแม่สั่งสินค้าได้เลยสั่งสินค้าและลูกนี้
รับดีมากเลยครับรับแน่นมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นแน่นมากครับ
เนื้อนาน้องที่บ่าวนี้แรงมาจากใจ ไม่ลอง
เพลงรักแห่งท้องทุ่งในรายการลูกทุ่งเพลง
ลืมแล้วหรือ อีสานบ้านเฮา ลืมคนรักเก่า
คืนสมสมนาต่อ
ที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือ
ถ้าสัญญาณแรงๆนะครับจูนนี่ก็จะขึ้น quad lock จะทำงานเลยนะครับ
เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง
แชมพูและครีมนวดผมอัญชันผลิต
ช่วยปก ป่วยแคล้วคลาด
มนใน สมาชิก
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกที่
นะครับเดี๋ยวถึงแม้สิทธิ์เราจะอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อย่างนี้นะฮะอันนี้คือ
นี่ฮะช่องนี้อยู่ไกลมากเลยนะครับยังรับได้เลยนะครับ ร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับลองตัด muting ดูนะครับ
ก็ไปแจ้งไป
แน่นมากเลยเห็นไหมฮะ รับเต็มสเกลเลยครับตัวนี้
ถามรายละเอียด
เออเออ
โอ้
แฟน
ขนาด
อีกคนหนึ่งไหม
งด
เนี่ยถ้าเรา จะตัดเสียงซ่าก็ตัดได้เหมือนเดิมครับ ขึ้นแน่นมากนะครับ
ให้อยู่สุขสม ปลอบใจยามเศร้า ยามหนาวไม่มีผ้าห่ม อย่าทิ้งให้พี่คืนคม ระทมเหมือนสุโขทัย ที่
ส่วนงานเพลงที่เบ้ากำ
รัฐสภานะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ลอง เอ เอ็ม นะครับ
ไม่หวั่นไม่พลั้งเลย
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม
นี้ถึงเวลา ของเราแล้ว เก้า
รับดีครับ เอ เอ็ม ก็รับโอเคอยู่นะครับ กลับมา เอฟ เอ็ม ใหม่นะครับทีนี้นะครับ
อ่านะครับแต่ว่าบางคน
พี่เก็บไปนอนไฟฝัน
หรือกันแสงที่จ้าบางเทื่อผมนั่งพัก
เลขสารระบบอะ
ชอบช้ำ หมดน้ำ สิบห้าปี ที่ไฟหานามาถึงนี้ ที่ไฟหานามา
รับแน่นจริงๆครับแน่นมากเลยนะฮะ นะฮะรับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
กอดกับกันไร แรกเมื่อตอนไฟไหม้ เลี้ยวมอง เขาผ่านมา
โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสวยๆเสียงดีๆรับดีๆมาอีกตัวหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ